อ่าสวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับทุกทุกทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวเราเช้านี้เรามาวิเคราะห์ BITCOIN กันนิดนึงนะครับอ่าวันนี้วันศุกร์ที่ หก พฤษภาคมนะครับ ก็อ่าอย่างที่คุยไว้เมื่อวานนะครับ อ่าเมื่อวานนี้เป็น สอง leg ขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็คาดว่า วันเมื่อวานนี้นะครับ ตลาดน่าจะเป็น doji นะครับ อ่าซึ่งถ้าเป็น doji เนี่ยเราก็ต้องดูอีกทีว่าอันนี้จะเป็น major move ขึ้นไปได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับขึ้นไปเส้นข้างบนนี้ครับเส้น moving average หนึ่งร้อย วัน moving average นะครับ แล้วก็ผมบอกว่าถ้าเกิดเป็น bear bar close on low เนี่ยก็จะเป็น bear bear trap นะครับ bear trap เอ้ยโทษนะครับเป็น bull trap นะครับเป็น second leg trap ของ bull นะครับคือขึ้นเป็นหนึ่ง leg pull back แล้วก็สอง leg นะครับ trap ที่เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ยี่สิบ วัน อี เอ็ม เอ เห็นไหมครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้ bear เนี่ยได้โชว์ strength อย่างมากนะครับ ก็คือ เบรกลงมาเลยนะครับ คือไม่ได้ไม่ได้ให้ set up เลยนะครับ ก็คือถ้าจะเข้า set up เนี่ย ต้องเข้าใน intraday นะครับ เข้าใน time frame เข้าใน time frame เล็กๆนะครับ อย่างเช่น time frame ห้านาที สิบห้านาทีนะครับ หรือ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็คือถ้าถ้าอย่างนี้นะครับ มันก็ต้องมา short ที่ low เลยนะครับ ถ้ารอจนบาร์ตัวนี้ปิด วันของเมื่อวานนะครับ แล้วก็เมื่อวานก็ break low ลงมาไกลเลยทีเดียวนะครับ break low ของวันที่หนึ่งนะครับ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็น fail failure อีกทีหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น fail fail break out below wedge bottom แล้วขึ้นมาก็ fail อีกทีนะครับ อันเนี้ยตลาดเนี่ยให้ major move นะครับ นะครับ อันเนี้ยเป็น some kind of major move นะครับ เป็น surprise bar down นะครับ ก็น่าจะมีอย่างน้อยอีก <coughs> อีก leg หนึ่งลงไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดระยะดูนะครับ ขั้นต้นนะครับ ระยะเนี่ยอาจจะวัดลงมาได้ถึงประมาณ แค่นี้ก่อนนะครับประมาณนี้นะครับ หรืออาจจะวัดได้ถึงตรงนี้เลยก็ได้นะครับ อาจจะทั้ง range นี้เลยนะครับ นะครับ ขึ้นไปวัดถึงนี่เลยนะครับ ถ้าถึงนี่ก็ลงมา ลงมานี่เลยนะครับ ลงมาที่ ยี่สิบสอง June low นะครับ หรือเส้น blue trend line เส้นนี้นะครับ นะครับ ซึ่งเราจะเห็น blue trend line เส้นนี้ใน weekly chart นะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็น major เลยนะครับ major นะครับ ถ้าลงมาถึง ตรงนี้เลยเนี่ย ก็น่าจะเป็น expanding triangle ใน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  weekly chart เลยนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ได้แปลว่าตลาดจะต้องถึง ก็ได้นะครับ อาจจะถึงแค่นี้นะครับ ซึ่ง อาจจะไม่ถึง ยี่สิบสอง June low นะครับ แต่โดยภาพรวมตลาด ลงนะครับ ตลาด ยังไม่ขึ้นนะครับ แปลว่า bear channel ยัง intact อยู่นะครับ แล้วก็สังเกตว่าเส้น moving exponential moving average ยี่สิบ วันนะครับ อี เอ็ม เอ นะครับ ก็โฮอยู่นะครับ แสดงให้เห็นถึงความ strong bear ยัง dominate dominate ตลาดอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดก็น่าจะยังลงมาอย่างที่ผมคาดไว้คือลงมาต่ำกว่า low ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็ลงมาอีก leg หนึ่งนะครับนะก็จะกลายเป็น wedge bottom นะครับสำหรับ leg นี้นะครับ แล้วก็เป็น wedge ใหญ่ของ wedge leg นี้ด้วยนะครับเนี่ยครับ wedge bottom แบบนี้นะครับ นะครับ อ่านะครับ ก็เป็นนับหนึ่ง สองนะครับ แล้วก็สามนะครับ แถวแถวนี้นะครับ อาจจะไม่ถึงเส้นนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะทะลุเส้นนี้ลงมาก็ได้นะครับ เส้นนี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องจะต้องมาแตะเส้นนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเเราก็จะเห็นว่า ตลาดเนี่ยยังคงลงนะครับ เพราะฉะนั้นก็เมื่อวานนี้ผม คุยเล่นกับเพื่อนๆนะครับ ว่าผมอาจจะรอรับตรงแถวแถว เอ่อ high ของวันที่สองนะหรือต่ำกว่านั้นนิดหน่อยนะครับ นะครับ ซึ่งผมก็รอดูอยู่นะครับ ซึ่ง เรามาดูใน time frame สิบห้า ทีเราจะเห็นเลยนะครับว่า bull เนี่ย give up ชัดเจนนะครับ นะครับ อันนี้คือ high ของเมื่อวัน เมื่อวัน เมื่อวันพุธนะครับนะครับ แล้วอันนี้คือช่วงเช้าของ ของวัน วันพฤหัสเมื่อวานนี้นะครับ จะสังเกตว่า wedge bottom เนี่ย bulls พยายามจะทำให้มันเป็น wedge bottom นะครับ แล้วก็แล้วก็มี resumption ขึ้นไปนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่า wedge bottom เนี่ย fail นะครับนี่หนึ่งนะครับ นี่สองนะครับ แล้วก็เนี่ยสามนะครับ จะสังเกตว่าเป็น wedge bottom นะครับ นะครับ แล้วพอขึ้นมาเนี่ยได้ถึงแค่เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ก็ fail นะครับ เห็นไหมครับ fail นะครับ แล้วบาร์ที่เป็น bull bar เนี่ยก็ดู ไม่ได้ strong เท่าไหร่นะครับ ดู weak ทีเดียวนะครับ แล้วก็อีก leg หนึ่งขึ้นไปก็ทำ lower high อีกนะครับ อันนี้ก็เป็นจริงๆบาร์นี้นะครับ หรือว่าบาร์นี้นะครับ หรือแม้กระทั่งบาร์นี้ก็เป็น short setup นะครับ นะครับ อันนี้ลงมาสอง leg อันนี้ขึ้นใหม่ๆนะครับ ก็ทำ lower high อีกนะครับ แล้วก็มี setup ที่เส้น อี เอ็ม เอ นะครับ close ใกล้ low นะครับ ก็มีบาร์นี้นะครับ บาร์นี้นะครับ แล้วก็บาร์นี้เป็น เป็น short setup สำหรับ สำหรับ สำหรับชุดที่จะลงมานี่นะครับ ก็พอมี setup ตรงนี้ปุ๊บนะครับ bull ที่ buy ตรงนี้ขึ้นมาทั้งหมดนะครับ ที่ buy ขึ้นมาในช่วง เอฟ โอ เอ็ม ซี report นะครับ ก็ give up เลยเห็นไหมครับ bull เนี่ย give up หมดเลยนะครับทำให้ตลาดเนี่ย drive ลงไปอย่างรวดเร็วนะครับทำให้ เรียกว่าไม่มีไม่มีแรงซื้อเหลืออยู่เลยนะครับ ก็ลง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 อย่างไคลแม็กซ์เลยนะครับ แล้วก็มาลงหนักอีกทีนะครับ ซึ่งสังเกตอย่างหนึ่งคือช่วงนี้ ช่วงประมาณสองทุ่มนะครับในเวลาไทยนะครับ เป็นช่วงเปิดตลาดของ ยู เอส Session เลยนะครับ ก็เรียกว่าเปิดตลาด ยู เอส Session มาเนี่ยก็ ก็ลงเลยนะครับ อย่างรุนแรงลงรวดเดียวเลยนะครับ ลงมาถึงนี่เลยครับ สามหมื่นห้าพัน เลยนะครับ เอ้ย สามหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ ก็ ลงมาถึงสอง leg เลยนะครับ เนี่ยหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ตอนนี้ ตลาดพยายามจะ มี reversal อยู่นะครับ แต่ว่าก็คาดว่าที่ขึ้นมาก็น่าเนื่องจาก channel นี่มัน tight มากแล้วก็ strong มากนะครับ ขึ้นมาเนี่ยก็น่าจะเป็น double top lower high นะครับ นะครับ อาจจะถึงแค่นี้นะครับ หรืออาจจะเกือบถึงตรงนี้แต่ไม่น่าถึงตรงนี้นะครับ น่าจะขึ้นมาแถวๆนี้นะครับ อาจจะสูงกว่า low low ตรงนี้ที่เบรกลงมานิดนึงก็ได้นะครับ ขึ้นมานะครับประมาณแถวๆนี้นะครับ สามหมื่นพันแปดร้อย นะครับ แล้วก็ซึ่งอันนี้เป็น leg ที่ climax ลงมานะครับ ตรงนี้มีความพยายามจะทำ wedge bottom เหมือนกันนะครับ แล้วก็ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นพยายามทำ higher low แล้วก็ reverse ขึ้นไปนะครับ พยายามจะทำให้เป็น bear trap นะครับ แต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ ก็ bear ยัง dominate ตลาดก็เบรกลงนะครับ นะครับ ก็ wedge bottom ตรงนี้ก็ fail เหมือนกันนะครับ wedge bottom เล็กๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็พอเบรกลงมาเนี่ยลงมาอีกสอง leg นะครับ อันนี้ก็เป็น reversal นะครับ เป็น bear flag นะครับ ยังมองเป็น bear flag ขึ้นมา แล้วก็ทำ double top lower high นะครับ แล้วก็ ลงมาอีกนะ เพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ เพราะว่า high ของเมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับ จะอยู่แถวๆนี้นะครับ ซึ่งผมก็กะว่าถ้าจะซื้อเนี่ยผมคงจะซื้อแถวๆนี้นะครับ ซึ่งตอนที่ pull back ลงมาแบบเป็น wedge bottom เนี่ยอยู่สูงทีเดียวเลยนะครับ อยู่สูงทีเดียวไม่ได้มาถึง high ของตัวนี้เลยนะ ผมก็ยังรออยู่นะ ปรากฏพอสองทุ่มเนี่ยมีเบรกลงมาเนี่ยผมก็รู้แล้วนะครับว่าอันนี้ bull give up นะครับ อันนี้ซื้อไม่ได้เลยนะครับ อันนี้ ถ้าซื้อ BITCOIN เข้าไปนี่โดนลากลงมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่า bar เนี่ย strong strong เห็นไหมครับ bar bar ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ close on low เกือบทั้งหมดนะครับ แม้ว่าบาร์นี้จะมีหาง บาร์นี้จะมีหาง แต่ว่าเป็นเป็น consecutive bear bar นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ แม้จะมีชุดขึ้นมาเด้งเนี่ย ก็ก็เป็น minor แล้วก็ลงนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น sell the close bear เลยนะครับสำหรับ สำหรับเมื่อวานตั้งแต่สองทุ่มไปเป็นต้นนะครับ ใครที่ เล่น future ของ BITCOIN แล้ว short เนี่ยคงได้กำไรกันพอสมควรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมไม่ได้เล่น future ของ BITCOIN นะครับ ผมซื้อ BITCOIN เหมือนหุ้นนะครับไม่งั้นผมจะเล่นได้ขาขึ้นอย่างเดียวนะครับ ผมเล่นขา short ไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็เบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ ก็คาดว่า น่าจะไหลลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ ก็เตรียมตัวนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะซื้อ BITCOIN ก็ลองไปดูแถวๆด้านล่างนี้เลยนะครับ ว่า จะทำยังไงนะครับ ถ้ามี wedge bottom อีกทีนึง แล้วก็อาจจะมี setup ที่ดีนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ กลับมาซื้อที่ข้างล่างนี้ได้ ซึ่งผมยังมองว่าน่าจะลงมา ได้ระยะหนึ่งนะครับ แต่ ก็ไม่แน่ใจว่าจะถึง สองหมื่น ไหมนะครับ แต่ว่า สองหมื่น เนี่ยที่เป็น high all time high เดิมนะครับ ของวันที่ สิบเจ็ด ธันวาปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ยังเป็น magnet อยู่นะครับ จะสังเกตว่ายังเป็น magnet อยู่ ก็อาจจะลงมาถึงนี่เลยก็ได้นะครับ ซึ่งก็ไม่แปลก นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องถึงนะครับ แต่ แต่อาจจะถึงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดลงมาถึงแค่แถวๆตรงนี้นะครับ ต่ำกว่า low ของ ยี่สิบสอง June เนี่ยอาจจะมี reverse กลับขึ้นไปเลยก็ได้นะครับ อาจจะเป็น expanding triangle ใน time frame weekly chart นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับในการวิเคราะห์ BITCOIN ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาตามดูกันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ผมยังเทรดเงินยูโรอยู่ก็สนุกกว่านะครับ เพราะมันเป็น future นะครับ แล้วก็มี leverage นะครับใช้เงินไม่เยอะก็สามารถเทรดได้เงินที่มากกว่านะครับ แล้วก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็น เป็น ตลาดที่ต้นทุนต่ำผมว่าต้นทุนต่ำเกือบที่สุดในโลกแล้วนะครับสำหรับเงินยูโรนะครับ ซึ่ง เงินยูโรเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับ ในตลาดต่างประเทศนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าผมเล่นก็เป็นระยะระยะนะครับ เล่นบ่อยๆเลยนะครับ ไม่เบื่อนะครับ ก็เล่นคู่กับตลาด future index ของไทย ซึ่งผมคิดว่าตลาด future index ของไทยยังต้องได้รับการพัฒนาอีกอีกระยะหนึ่งเลยนะครับ กว่าจะมี volume เนี่ยพอฟัดพอเหวี่ยง กับตลาดอย่างเช่นฮ่องกงพวกฮั่งเส็ง index อะไรนะครับ ถึงจะเทรดอาจจะได้เงินเป็นเนื้อเป็นหนังหน่อยครับ ใครเทรดตลาดหุ้นไทยบางช่วงที่ sideway ก็อาจจะน่าเบื่อนะครับ น่าเบื่อมากนะครับ แล้วก็ดูไม่น่าสนใจเลยนะครับ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เราก็ลองตามกันดูนะครับสำหรับบิตใครที่ชอบ BITCOIN นะครับ ก็ก็ก็ได้ตามดูกันต่อนะครับ ว่ายังไงนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ